แล้วบัดนี้นี่หนูได้ข่าวเนาะ ข่าวมันก็ออกมาว่าพี่กับพี่ยัดแยกทางกัน มันเกิดหยังขึ้น
จากหุ้นส่วนเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก คือมันเหมือนลามไปเป็นเรื่องของแบบผูกกันแน่นเกินไป จนคาดหวังกันสูง เป็นเหมือนเจ้าชีวิตตึงเครียดเกินไป เราทะเลาะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีเปิดประตูห้องมา อีกคนก็เสียใจที่ด่าเพื่อน อีกคนก็โดนด่ากำลังรู้สึกผิด ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ที่เราต้องทำอย่างเงี้ยทุกแทบทุกวันที่แบบห้าสี่สามสองแล้วก็ เราต้องตลกเลย
ยังจะมีโอกาสได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะ
เอาจริงๆก็เสียดายทุกวันเนี้ยผมก็ยังเปิดคลิปเก่าดูอยู่ ผมก็ยังตลกเหมือนเดิม แล้วก็ผมดูเขาอ่ะเขาเล่นมุกอ่ะผมก็ยังขำขำเหมือนเดิม
อยากบอกอะไรกับเพื่อนหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เขาอาจจะมีแฟนคลับเป็นล้านๆแต่แฟนคลับคนแรกในชีวิตเขาคือผม